โอเคสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีน้องพิธีกรขอบคุณครับ
ค่ะเจอกันวันนี้พี่เอกพาไปดูภาพตลาดหน่อยสิคะเขาจะ
ได้ครับ
ไปเป็นยังไงต่อไปมีหรือว่าวันนี้มีประเด็นอะไรมาฝากแฟนๆบ้าง
ได้ครับเดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่ในภาพตลาดหุ้นไทยนะครับที่ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างขึ้นมาได้ต่อเนื่อง
ค่ะ อ่า
นะครับเมื่อเช้าทำท่าจะเป๋ๆหน่อยนะแต่ว่าใกล้จะปิดตลาดหลายครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในแดนบวกนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมีสิ่งที่คิดว่าอาจจะเป็น
ค่ะ อืม
มุมที่แบบดูตลาดต่างประเทศนะเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมลองเปิดหน้าจอหรือว่าอาจจะมีดูตลาดต่างประเทศเนี่ยอาจจะตกใจ นะครับในส่วนของตลาดหุ้นเดี๋ยวนะโอเคครับตลาดหุ้นอินโดนีเซียอันนี้ผมไฮไลท์นะครับเนี่ยอินโดนีเซียวันนี้ปรากฏว่าลงมาถึง
ค่ะ
7% นะครับอาจจะมีความกังวลเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
นะครับเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับใกล้ๆเนี่ยอินโดนีเซียลงลบไป 7% เนี่ยนะครับเอ๊ะมันจะอะไรฮะลุกลามนะทำให้ตลาดหุ้นไทยเป๋ๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรื่องที่2ก็แน่นอนครับว่าในส่วนตัวตลาดหุ้นไทยนะครับวันนี้ถือว่าค่อนข้างขึ้นดี
ค่ะ อืม อืม อืม
นะครับปัจจัยที่ต้องดูมีเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้ววันนี้แน่นอนครับว่าหุ้นที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับในช่วงท้ายนะครับก็จะมี3เรื่องนะครับที่จะมาคุยกันในวันนี้ครับ
ค่ะเริ่มเลยพร้อมแล้วค่ะ <laughs>
เริ่มเลยนะครับเริ่มเลยนะครับเอาก็มาดูตลาดหุ้นอินโดนีเซียก่อนนะครับต้องถือว่าเป็นตลาดที่ดูจะค่อนข้างจะผิดนะครับไปจากในส่วนตัวตลาดในภูมิภาคนะครับซึ่งวันนี้
อ่า อืม
ลงแรงทีเดียวนะครับเห็นไหมครับว่าลงไปถึงระดับ 7% นะครับก็มีประเด็นนะครับที่ท่านผู้ชมอาจจะติดตามข่าวก็จะน่าจะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่าช่วงก่อนหน้านะครับทาง
ค่ะ
MSCI เนี่ยนะครับเขามีการอะไรฮะอาจจะมีการเรียกว่าทบทวนหรือพิจารณานะครับในการปรับเกณฑ์นะครับในส่วนตัวเรื่อง free float นะครับต้องบอกว่าหุ้นในฝั่งที่อินโดนีเซียนะครับก็จะมีหุ้นนะครับคล้ายบ้านเราแหละก็จะมีหุ้นใหญ่หุ้นเล็กแหละแต่ส่วนใหญ่นะครับหุ้นบางตัวมันจะมี
ค่ะ อืม
free float ค่อนข้างน้อย นะครับคงจะต้องมีการปรับเกณฑ์อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทาง SI เนี่ยเขาจะมีการพิจารณาแล้วก็จะมีการปรับเกณฑ์ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เลยส่งผลให้เอ๊ะถ้ามีการปรับเกณฑ์มีการทบทวนพิจารณาแล้วนะครับมันอาจทำให้นักลงทุนที่เขามีการลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นอินโดนีเซียเนี่ยนะครับอาจจะลอง
อืม
ดูอาจจะเอ๊ะเริ่มมีความไม่แน่นอนแล้วกันนะเริ่มมีความกังวลแล้วกันนะครับอาจจะมีการเรียกว่ามีการ
ค่ะ
flow นะ flow มีการไหลออกอาจจะมีการขายนะส่วนตัวตลาดหุ้นในฝั่งอินโดนีเซียอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับในฝั่งอินโดนีเซียที่เห็นวันนี้ตลาดหุ้นเขาเนี่ยมีการปรับตัวลงไปถึง 7% นะครับคราวนี้ต่อยอดต่อครับว่าถ้าสมมติอินโดนีเซียลงแบบนี้นะครับเอ๊ะแล้วมันจะยังไงนะ
อืม
flow อาจจะมีการขายตลาดหุ้นอินโดนีเซียนะครับแล้วจะไปไหนนะครับก็เลยมองว่านะครับเอ๊ะอันนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นมุมที่คิดว่าน่าจะเป็นมุมในเชิง คิดว่าน่าจะเป็นบวกแล้วกันนะครับ ต่อในส่วนตัวตลาดหุ้น
ค่ะ
emerging market หรือว่าตลาดหุ้นเกิดใหม่โดยเฉพาะในฝั่งภูมิภาคครับถ้าขายอินโดนีเซียไปแล้วนะครับเอ๊ะทำยังไงดีนะครับลองมองซ้ายมองขวาดิเอ๊ะตลาดหุ้นไทยนะครับก็ไม่ได้ขึ้นเยอะด้วยนะครับ valuation ไม่ได้แพง
ค่ะ
<laughs> หุ้นปันผลก็โอ้โหเรียกว่าเต็มตลาดเลยหุ้นใหญ่นั่นเลยก็สามารถจะรองรับกับกระแสเงินลงทุนแต่นี้ผมก็เลยมองว่าอาจจะเห็นเม็ดเงินครับมีการไหลเข้ามานะครับในสู่ตัวตลาดอาเซียน
อืม
แล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นบ้านเราด้วยครับนะครับหลังๆสังเกตนะครับว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวตัวเลขทางต่างชาติเองนะครับก็มีการซื้อสุทธิเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อ๋อ
แล้วเมื่อวานนี้เรียกว่าซื้อดุดันทีเดียววันนี้ต้องมาทายกันครับว่าจะซื้อต่อไหมนะจะซื้อแล้วเนี่ยนะครับจะดุดันเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าแต่ดูจากหน้าหุ้นนี้นะครับลุ้นได้นะครับแต่จะดุดัน
ค่ะ อืม ค่ะ ลุ้นได้หุ้นใหญ่ทั้งนั้นเลย
ใช่จะถึง
ค่ะ
4,000 เมื่อวานนี้หรือเปล่าเนี่ย
อืม
อันนี้ก็แอบหวังลึกๆแล้วกันนะเอาว่าโชว์สัก
อืม
2-3 พันนี่ก็ดีใจแล้วฮะดีใจแล้วนะฮะในส่วนตัวโฟลต่างชาตินะครับอ่ะอันนี้กลับมาที่ในส่วนของตัวหุ้นไทยนะครับว่า
<laughs> ค่ะ อืม
รอบนี้นะครับที่เราบอกไปว่ากระแสเงินลงทุนอาจจะมีการไหลเข้านะครับนอกจากในส่วนของตัวเรื่องอะไรฮะเรื่องอินโดนีเซียที่เมื่อกี้ฉายภาพท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ยังต้องติดตามต่อครับว่าในคืนนี้เนี่ยเขาจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับอันนี้ก็
อืม
ขอเชื่อมมาเลยแล้วกันนะครับว่ามีปัจจัยที่น่าติดตามนะครับ นะครับตอนนี้ตลาดคงจะมองผมคิดว่าไม่น่าพลิกโผแล้วนะครับน่าจะเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับอ่ะให้ดูว่า
ค่ะ
Fed Fund Rate ตอนนี้นะครับตัว rate เนี่ยเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Fed Fund เนี่ยนะครับตอนนี้ดอกเบี้ยนะครับของทางอเมริกาเองเนี่ยอยู่ที่
อืม
3.75% นะครับ
ค่ะ
ถ้าประชุม เย็นนี้นะครับคืนนี้ทราบผลนะครับถ้ายังคงอยู่ก็แปลว่าดอกเบี้ยนะครับยังคงที่อยู่เพียงแต่ว่าตลาดคงจะไม่ได้มองไปถึงว่าเอ๊ะรอบนี้คงแน่ๆจะยังไงนะครับเพราะต้องมองต่อไปครับว่าการประชุมในครั้งถัดไปนะหรือว่าเรียกว่าตัวภาพระยะกลางระยะยาวเนี่ยของเทรนด์ดอกเบี้ยจะเป็นยังไงนะครับก็ยังมองว่าดอกเบี้ยนะครับในส่วนตัวฝั่งอเมริกาเนี่ยน่าจะเป็นดอกเบี้ยที่เป็นทิศทางขาลงอยู่ถ้าไม่ลดครั้งนี้อาจจะมีโอกาสลดในครั้งถัดไปนะครับมุมมอง House View ในทาง
อืม อืม
research เราเองเราคิดว่าน่าจะมีโอกาสการลดดอกเบี้ยในฝั่งอเมริกานะครับปีนี้นะครับน่าอยู่ที่ประมาณสัก2ครั้งนะ2-3 ครั้งนี่แหละนะครับก็จะเป็นเทรนด์ของการลดดอกเบี้ยถ้าลดดอกเบี้ยเกิดอะไรขึ้นครับก็แปลว่าเงินต้องหาที่ไปแล้วดอกเบี้ยกดลงมาลงมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม
ฝากเงินไปถือว่ามันดูแล้วเนี่ยนะครับน้อยลงไปเรื่อยๆนะก็ต้องหาในส่วนตัวสินทรัพย์นะที่มันมีเรียกว่าลงทุนแล้วเนี่ยมันอาจจะได้ผลงอกเงยดีกว่าการฝากเงินคิดว่าอันเนี้ยมันคงจะมองเป็นปัจจัยบวกนะต่อในส่วนตัวเม็ดเงินลงทุนที่มีการเคลื่อนย้ายนะครับโดยเฉพาะดอลลาร์ที่หลังๆก็ทิศทางก็มีการอ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยคีย์หลักก็จะมองว่าในส่วนตัว
อืม ค่ะ อืม
fund flow นี่แหละครับจะเป็นตัวผลักดัน
อืม
แล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับก็เลยกลับมาที่รอบนี้เซ็ตจะไปตรงไหนดีครับน้องนุ้ยครับวันนี้ขึ้นมา 1337แล้ว
โอ้โห 1337แล้วพี่เอก
อ่าเอ๊ะจะมีแท่งแดงๆหน่อยจะพักไหมนะครับแต่ถ้ามองภาพยาวนะครับผมยังมองว่าอันนี้เป็นภาพรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ถือว่าขึ้นดีนะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
มา3สัปดาห์แล้วจำได้ไหมครับว่าช่วงก่อนหน้านะครับเราเคยทำไฮที่เท่าไหร่ลอง
อืม
mark ดู
อืม
1345ตอนนี้ 1337นะครับลุ้นกันครับในช่วงวันนี้วันพุธนะพรุ่งนี้พฤหัสอาจจะมีลุ้นพรุ่งนี้นะครับผมคิดว่าเอาเป็นว่าแนวต้านสั้นๆก่อน1345
345 อืมอีกนิดนึงค่ะ
1350นี่แหละนะครับมองเป็นโซนต้าน โซนแนวรับก็ขยับขึ้นมาที่บริเวณสัก
ค่ะ
1,320 จุดนะครับคิดว่าน่าจะเป็นภาพของการซิกแซกขึ้นไปนะ test high ที่เคยทำไว้ได้ไม่ยากจากเรื่อง
ค่ะ
fund flow ที่กำลังไหลเข้ามาครับ
อืมทีนี้มาในตัวหุ้นกันบ้างดีกว่าพี่เอกวันนี้มองหุ้นตัวไหนน่าสนใจบ้างคะ
อ่าได้เลย ได้ อ่ะวันนี้มีหุ้นมาฝากนะครับนอกจากมีหุ้นมาฝากแล้วก็เมื่อกี้นึกขึ้นได้ครับก็รู้สึกว่าเราจะเข้าใกล้ช่วงเลือกตั้งละนะครับวันที่8กุมภาพันธ์
อ่า
นะครับผมคิดว่าพอใกล้ช่วงนั้นแหละเดี๋ยวคงจะมีผลโพลนะครับมีอะไรฮะว่าใครตอนนี้นะครับพรรคไหนนะครับโพลเป็นยังไง
ค่ะ อืม <laughs>
นะฮะใครคะแนนเสียงนำยังไงนะครับแล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นยังไงพรรคไหนจะได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ อืม
พรรคไหนจะเป็นฝ่ายค้านนะครับแล้วนโยบายที่ออกมาจะเป็นยังไงอันนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามุมมองธีมการลงทุนนะครับในช่วงเดือนถัดไปเลยเพราะเราอยู่ช่วงปลายปลายเดือนมกราคมแล้วก็ใจรอครับผมคิดว่าเดี๋ยวคงจะมีภาพการลงทุนตรงนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับแต่วันนี้ครับก็เมื่อกี้บอกไปว่านะฮะในส่วนตัวหุ้นแล้วกันนะที่จะมาเป็นหุ้นแนะนำนะครับในช่วงเย็นนี้นะครับวันนี้ผมขอเลือก
อืม ค่ะ อืม
หุ้นตัว AOT นะครับอันนี้ก็
AOT ค่ะ
นะฮะเรียกว่านิยามคือจะเป็นอะไรนะฮะประตูแล้วกันนะครับมาสู่ประเทศไทยครับใครเข้าออกต้องผ่าน
อืม <laughs>
AOT
ต้องผ่าน
นะ
ค่ะ
ใช่ต้องผ่านนะครับก็เลยมองว่า AOT เนี่ยนะครับราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าดูค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่า AOT ก็แน่นอนครับเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวคุณบอกเอ๊ะรอบนี้นะอยู่ในช่วงอะไรเนี่ยเดือนมกราคมนะครับเอ๊ะผ่านช่วง
อืม
high season ไปแล้วหรือเปล่า นะครับแล้วจะมาเชียร์ตอนนี้ใช่เห็นไหมครับผมลืมบอกไปเอ๊ะนะฮะมีตรุษจีนรออยู่ใช่ครับ
ตรุษจีนคะ <laughs> มีตรุษจีนค่ะ
ที่ว่า ใช่เทศกาลตรุษจีนนะครับรออยู่แล้วก็ท่านผู้ชมท่านอาจจะเดินไปท่องเที่ยวหรือว่าอาจจะไปแวะสถานที่ต่างๆก็ลองเหลือบดูครับว่านักท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับชาวต่างชาตินะโดยเฉพาะชาวจีนนะครับมาเยอะหรือเปล่าเท่าที่ผมกะสายตานะครับตอนนี้ในเมืองนะมันอยู่ในเมืองทำงานในเมืองก็เริ่มเห็นค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับค่อนข้างเยอะขึ้น
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนตัว AOT นะครับราคาหุ้นเนี่ยตอนนี้นะครับถือว่าราคามันมีการพักตัวลงมาแต่ถ้าท่านผู้ชมลองดูพวกหุ้นกลุ่มที่เป็นพวกอะไรฮะพวกโรงแรมเนี่ยนะครับเซ็นเทลนี่ก็ทะลุขึ้นไปแล้วนะทำ high ขึ้นไปแล้วนะครับผมคิดว่าถ้าจะเป็นธีมเรื่องท่องเที่ยวนะครับราคาหุ้นนะครับยังอยู่ในเรียกว่าอยู่ในฐาน
อืม ค่ะ อ๋ อ
ราคายังไม่ขึ้นมากนะครับลุ้นนักท่องเที่ยวจีนที่กำลังเข้ามาคิดว่าจะเป็นในช่วงตรุษจีนนี่แหละนะครับเราอาจจะได้เห็นเรื่องเที่ยวที่เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นครับนะครับผมคิดว่าในส่วนตัวประเด็นที่เข้ามาหลายเรื่องมันจะเป็นเรื่องอะไรฮะ
ค่ะ
เรื่องอะไรนะไวรัสอะไรต่างๆที่มันแพร่ระบาดนะครับในประเทศนะฮะทางอินเดียนะครับผมคิดว่าตอนนี้ก็สถานการณ์ดูจะซางไปแล้วนะครับก็น่าจะเป็นสถานการณ์ที่คนคงจะไม่ได้มีความน่ากลัวมากนักละกัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็ได้ทำให้ภาพท่องเที่ยวบ้านเรา
อืม
นะครับยังเป็นมันเป็นประเด็นแล้วกันนะครับที่ทำให้น่าจะเห็นภาพการฟื้นตัวได้อย่าลืมครับคุณลิซ่าก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อพรีเซนเตอร์
ตอนนี้ก็ใช่นะครับมีการโปรโมทมาที่อุดรนะอะไรนะตรง
<laughs> ค่ะทุ่งบัวแดงใช่ไหมคะ
หมูแดงผมตรงนี้บอกว่า
ไปอ่า
หลายท่านเรียกว่าตามรอยเลยกันนะฮะมีไปกันเยอะนะไปกันเยอะ <laughs> ไปกันเยอะ
ค่ะ
นะฮะโอเคอันนี้ก็
ถ่ายรูปถ่ายรูปอืม
ใช่ครับไปถ่ายรูปกันนะฮะอันนี้ก็เป็นเรียกว่าโปรโมทท่องเที่ยวบ้านเรานะครับงั้น
ค่ะ
AOT ก็วันนี้ก็เลยแนะนำนะครับเป็นผู้แนะนำนะครับเย็นนี้ครับส่วนกรอบการเทรดการเล่นนะครับราคาปัจจุบัน52นะผมคิดว่าแนวรับสัก50
ค่ะ อืม
51 บาทเนี่ยนะครับคิดว่าโอเคแล้วเพราะว่าราคาหุ้นจริงๆอยู่แถวนี้มานานละยังไม่ค่อยขึ้นนะครับก็รอจังหวะนะครับงั้นจังหวะตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะมาได้ต้านแรก55ครับถัดไป58ครับ
อืม ค่ะ 55 58ค่ะ AOT ตัวเดียวเหรอคะ
วันนี้ตัวเดียวครับใช่ครับ
<laughs> โอเคได้เลยพี่เอกค่ะขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะ
ได้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะสำหรับข้อมูลจากพี่เอกธนาราจากค่ายบลบัวหลวงนั่นเองนะสามารถติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันพุธช่วงเย็นเลยนะคะก่อนปิดตลาดนั่นเองค่ะสำหรับข้อมูลที่พี่เอกให้มาวันนี้ก็ให้แนวต้านของเซ็ตเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,345 ถึง 1,350 จุดนะคะส่วนแนวรับให้ไว้ที่ 1,320 จุดค่ะหุ้นที่น่าสนใจย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือตัวของ AOT นั่นเองนะคะให้แนวรับไว้ที่ 50 ถึง 51 บาทค่ะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 55 และ 58 บาทนั่นเองอ่ะนี่ก็เป็นมุมมองที่พี่เอกนำมาฝากกันนะคะ